สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของฉันเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยเฮ้ยลอดอ่ะวันนี้เซ้าซี้ from Shanghai หรือว่าเซี่ยงไฮ้เหมือนเดิมเพราะว่ามาภาคฟีฟ่าไลน์สี่นะจ๊ะ อี เอ ซี ซี Spring สองพันยี่สิบสาม ก็อย่าลืมติดตามด้วยวันนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายไปเสาร์และอาทิตย์ก็ดูได้ที่ฟีฟ่าไลน์สี่ทุกแพลตฟอร์มนะฝากติดตามเจ๊ดำและเพื่อนๆรวมไปถึงนักแข่งทุกคนด้วยนะจ๊ะเอ้าทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำสองนัดนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเดินทาง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนะพวกแกนะไบรตันเจอยูไนเต็ดรอบรอง เอฟ เอ ครับแล้วก็นัดตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ว่าได้นะซิตี้เจออาร์เซนอลนั่นเองสองเกมรีบโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมด่วนๆเลยนะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง นะตามที่เห็นหน้าจอโทรไปได้เลยวันนี้รีบโทรไปเพราะเดี๋ยวกลัวจะขอวีซ่าอะไรไม่ผ่านนะจ๊ะรับรองสองเกมนี้มันพยาค่ะควิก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 เอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันจะไปเริ่มกันที่ฟุตบอลแอฟริกาได้บี้หลวงเป็นดิวิชั่นหนึ่งของพวกเขาเก็บดาวจับเปอร์ที่เปิดบ้านชนะซาริกสตาไปสองศูนย์รอยจังหู้พรีเมียร์ลีกของซีแพล <laughs> ซีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะตาลียาก็เสมอกับจาบาร่าไป หนึ่งหนึ่ง อีนี่มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะไอลีกทูนะหรือว่าลีกสำรองยักษ์นะยักษ์เอวนะจ๊ะนายจ๋าเมื่อคืนนะทางด้านของอาร่านะก็เปิดบ้านชนะเดมโปเอสซีไป สองหนึ่งนะจ๊ะยักษ์นะยักษ์เอวพรีเมียร์ลีกของอาเซอร์ไบทอม <laughs> อาเซอร์ไบจันนะจ๊ะเมื่อคืนกาบาร่าก็เฉือนซิร่าไป สองหนึ่งเขาโชว์สแรตาลีนะซาแลนิตาน่าเสมออินเตอร์มิลานงูใหญ่ไป หนึ่งหนึ่ง จ้าเอานั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนั่นเองนะจ๊ะทีนี้มาดูข่าวคราวนะครับฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มกันที่แมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ด <laughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำนะจ๊ะวันนี้นะหกโมงครึ่งจะเปิดโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาต้อนรับการมาเยือนของทอฟฟี่เสือเงินเอเวอร์ตันนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยก็ให้สัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะมีเซอร์ไพรส์ใส่ชื่อคริสเตียนเดอะบาลานซ์เอริเซนกองกลางทีมชาติเดนมาร์กลงเป็นตัวจริงหรืออาจจะมีส่วนร่วมกับเกมคืนนี้เลยก็ได้หลังจากบาดเจ็บไปตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาจากการโดนแอนดี้แคโรนะจ๊ะโอดาวินนูนเยสเสียบเข้าไปข้อเท้าบิดเลยนะก็พักไป สองสาม เดือนกลับมาตอนนี้ฟิตเรียบร้อยนะโดยเทนฮากก็สัมภาษณ์แบบนี้นะโอ้คราวนี้ก็คือนะคริสเตียนเอริคเซนเนี่ยลงซ้อมได้แล้วใช่ไหม <laughs> แล้วก็น่าจะมีชื่อสำหรับทีมของเราในวันนี้ด้วยนะโมโหมากเลยฮาร์กเนี่ยโมโหการเข้าสกัดที่ห่วยแตกโหยถ้วยของแอนดี้แคโรตอนนั้นเนี่ยนะเรายั่วกันมากเลยเราคิดว่าเขาจะพักไปจนจบฤดูกาลแต่สุดท้ายความร่วมมือระหว่างทีมแพทย์ตัวเอริคเซนเองเนี่ยนะทุ่มเททุกอย่างและทีมแพทย์ก็ช่วยเขาได้มากเลยทำให้เขากลับมาลงสนามกลับมาสู่ทีมกลับมาซ้อมได้แล้วเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆและเราหวังว่าการปะทะแย่ๆแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกเรามีความสุขมากที่ได้ The Balance กลับมาอันนั้นคือเรื่องของเอริคเซนส่วนหนึ่งคนที่จะไม่มีชื่อในเกมคืนนี้แน่นอนนั่นก็คือ ลุคเดอะเซเลเดอร์พร้อมเพียวชอนะจ๊ะหลังจากเซ็นสัญญาน้ำหนักขึ้นไปสามโลนะเฮ้ยหยอกหยอกก็เจ็บกล้ามเนื้อแล้วต้องพักนะจ๊ะเพราะว่าจากเกมเบรนท์ฟอร์ดโดนเปลี่ยนออกแล้วก็เป็นตาเรลเสือเหลืองมาเลเซียลงมาเล่นแทนทำให้ลุคชอเนี่ยจะไม่มีชื่อในเกมกับเอเวอร์ตันนั่นคือคำให้การของเอริกเทนฮากอีกหนึ่งเรื่องนั่นเองนะจ๊ะอ้าวรอลุ้นนะคืนนี้หัวค่ำเลยหกโมงครึ่งยูไนเต็ดเจอเอเวอร์ตันจ้าอ้าวไปต่อกันที่เว็บไซต์ ninety minutes เว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังเนี่ยก็รายงานว่าเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวนของยูไนเต็ดเตรียมจะยื่นข้อเสนอซื้อมาเซลเดอะเพื่อชีวิตซาบิเซอร์กองกลางทีมชาติออสเตรียที่ยืมมาจากพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกแบบขาดเลยถาวรเลยซัมเมอร์นี้โดยค่าตัวเนี่ยบาเยิร์นต้องการอยู่แค่สิบหกล้านยูโรเท่านั้นเองถูกมากนะโดยเทนฮากเนี่ยมองว่าซาบิเซอร์ที่ลงสนามไปแล้วรวมสิบเอ็ดนัดในทุกรายการเนี่ยและเพิ่งจะทำแอสซิสต์ให้มาคัสแรดฟอร์ดยิงประตูได้ในเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ หนึ่งศูนย์ เนี่ยเริ่มจะมีบทบาทกับทีมมากขึ้นและถือเป็นอะไหล่ชั้นดีที่เข้ามาเสริมทัพยูไนเต็ดและทำให้ช่วงการขาดหายไปของเอริคเซ่นของพี่บ่าวกาเซียวิโรจน์เนี่ยซาบิเซอร์ก็มีบทบาทขึ้นมาว่าจะหวังพึ่งแม็กเฟรดอย่างเดียวเหมือนสมัยก่อนก็คงจะไม่ไหวนั่นเองนะก็ต้องรอดูเพราะว่าเทนฮากเนี่ยเล็งไว้แล้วสิบหกล้านยูโรนี่ถูกมากเป็นเงินปอนด์ประมาณแค่สิบสามล้านปอนด์เท่านั้นเองและโทมัสทูเคิลกุนซือใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกก็อาจจะไม่ใช้บริการของมาเซลเดอะเพื่อชีวิตซาบิเซอร์ต่อในซีซั่นหน้าก็ได้นั่นเองนะอ้าวจะได้มองว่าซื้อมาเถอะมาเป็นอะไรไว้ดีกว่าแม็กเฟสแน่ๆแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขั้นขนาดว่าเป็นตัวจริงหรืออะไรได้แต่มีไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่พิพรีกันบ้างกันแล้วกันนะที่มึงมาถามตอนไหนตัวแต่เก็บโพที่แชมป์แชมป์ลูกกันเทียบกันแล้วสี่แชมป์ลูกกันแล้วสี่แชมป์ลูกกันได้แล้วตอนนี้ลุ้นกันแต่แปดเก้าแล้วขอให้ได้เป็นยูโรป้าคอมเมดี้แล้วเมื่อกี้กูเจ็ดลูกมากกูจำไว้แต่ไม่เกินร้อยปี ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเยนคล็อปกุนซือเดอะนอร์มวันเนี่ยบอกเลยว่าจะมาหวังพึ่งเสียงเชียร์จากเดอะคอปในแอนฟิลด์อย่างเดียวเพื่อเอาชนะไอ้ปืนใหญ่ไฟประเดียงอาร์เซนอลจากฝูงพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์เนี้ยมันเป็นไปได้ยากมันต้องอาศัยความทุ่มเทความมุ่งมั่นระบบการเล่นแท็กติกและทุกอย่างไม่ใช่หวังแต่เสียงเชียร์อย่างเดียวนะโดยในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลของเยนคล็อปถือว่าแข็งแกร่งมากฤดูกาลนี้แพ้แค่นัดเดียวและเสียประตูทั้งซีซั่นในแอนฟิลด์แค่เก้าลูกต่างจากฟอร์มนอกบ้านเลยซึ่งหลุดลุ่ยเหลือเกินนั่นเองนะทำให้ล่าสุดเนี่ยนะสี่นัดในทุกรายการเนี่ยลิเวอร์พูลยังไม่ชนะใครเลยนั่นเองก็ต้องรอดูว่าเกมวันอาทิตย์ที่จะทำได้หรือเปล่าอาร์เซนอลนะโดย JK ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่ากูก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดอะไรเกี่ยวเรื่องนี้นะสถานการณ์เป็นยังไงทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะแต่เกมที่แอนฟิลด์เนี่ยอัวหวังว่านี่มาเล่นในบ้านถูกไหมอยากจะให้นักเตะตอบสนองทุกอย่างนะแสดงความก้าวหน้าแสดงความพัฒนาในรูปเกมให้เราได้เห็นแอนฟิลด์เนี่ยไม่ใช่สนามที่เราจะหวังพึ่งพาอย่างเดียวนะมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยการพึ่งพาแค่แฟนบอลอย่างนั้นอย่างนี้นักเตะต่างหากที่ต้องรวมใจกันแล้วจะทำได้ดีเมื่อรวมบรรยากาศในสนามเข้าไปด้วยเอออันนี้เยนคล็อปพูดดีนะคล็อปยังบอกต่อว่าอัวเนี่ยนะไม่ได้หวังพึ่งพาบรรดาเดอะคอปอย่างเดียวอัวหวังว่านักเตะทุกคนจะทำได้ดีด้วยไม่ใช่หวังพึ่งแต่แฟนบอลเออก็ถือว่ารอดูแล้วเพราะว่ามันเล่นที่แอนฟิลด์เมื่อไหร่เนี่ยทีมเยือนเนี่ยขาสั่นปับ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 เลยนะเพราะว่าเดินมา <laughs> หยอกหยอกคือเสียงเชียร์แอนฟิลด์เนี่ยมันโอ้โหกระตุ้นเราได้มากๆเลยนะอ้าวทีนี้ไปดูกันที่ไอ้ปืนใหญ่ไฟเพลงอย่างอาร์เซนอลกันบ้างกุนซือสุดหล่อมิเกลอาร์เตต้านะจ๊ะซีซั่นก่อนที่แอนฟิลด์เนี่ยนะบุกแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สี่ นะโอ้โห ยั่วเลยแทบจะสาวกว่าเยนคล็อปนะเพราะมีจังหวะที่ทาเคโร่โทมิยาสึปะทะซาโดมาเน่แล้วก็มีการเถียงกันระหว่างเยนคล็อปแล้วก็มิเกลอาร์เตต้าอาร์เตต้าสัมภาษณ์บอกว่าไม่อยากทะเลาะกับพี่คล็อปอีกต่อไปแล้วเพราะมันดูไม่ดีนะในเกมวันอาทิตย์นี้ที่จะไปเยือนแอนฟิลด์เนี่ยนะก็หวังว่าจะไม่เจอเหตุการณ์แบบเดิมนั่นเองนะโดยอาร์เตต้าสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าต้าก็พยายามทำทุกอย่างนะเพื่อปกป้องลูกทีมนะสิ่งที่ลูกทีมต้าโดนเนี่ยมันไม่แฟร์เลยนะแต่ต้าไม่ชอบกับการที่เห็นตัวเองไปทำตัวไม่น่ารักแบบนั้นนะหวังว่าต้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแต่คุณก็รู้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในฟุตบอลบางทีเนี่ยเราก็กอดกันบางทีเราก็เถียงกันบางทีเราก็ยั่วใส่กันแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยนะมันมีเหตุการณ์ค้างคาใจกันเล็กน้อยแค่หวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกต้าเนี่ยเคารพและชื่นชมในตัวพี่ JK เสมอและเราก็ผ่านเรื่องนั้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเราหวังว่าเราจะมีเกมที่ดีอ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่มีอารมณ์ร่วมกับเกมเยอะมากบางทีก็น่าหมั่นไส้นะอาร์เตต้านะแต่จะได้มองว่าเขาก็ทำเพื่อทีมเขานั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูกันที่กุนซือโรคจิตของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากันบ้างล่าสุดออกมายืนยันนะว่าหลังจากมีการปลดโค้ชในพรีเมียร์ลีกไป สิบสอง คนแล้วเนี่ยนะล่าสุดคือแกรมเดอะจิ้งเฉินพอตเตอร์แล้วก็แบรนแดนจิ้งจอกสยองโรเจอร์ที่โดนปลดจากเลสเตอร์เนี่ยนะทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วรู้สึกแบบมีไฟขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ปลอดภัยจากการโดนปลดแต่อย่างใดเลยนะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าเป๊ปบอกเลยการแข่งขันนี่มีความสำคัญมากผลการแข่งขันด้วยระบบการเล่นแผนรูปอะไร เยอะแยะไปหมดทุกอย่างมันสำคัญหมดแหละในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะมีวัฒนธรรมเนี่ยนะให้โอกาสผู้จัดการทีมทำงานต่อเนื่องนั่นคือสมัยที่เป๊ปเป็นเด็กแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเลยความกดดันสูงมากโอเคละเราเข้าใจได้ว่าผลงานมันก็ต้องมาด้วยผลลัพธ์มันก็ต้องมาด้วยความกดดันมันก็ต้องมาด้วยมันเต็มไปหมดเลยผู้จัดการทีมทุกคนกดดันไปหมดบางครั้งเนี่ยมันเสี่ยงกับการทำหน้าที่ตรงนี้นะตัวเป๊ปเองเนี่ยไม่ได้มีความลับอะไรเราชนะเราก็รอดถ้าเราไม่ชนะเราก็โดนไล่ออกมันแค่นั้นเองแต่ที่เป๊ปรอดจากการโดนไล่ออกเพราะหลายปีที่ผ่านมาเราชนะเยอะมากกว่าแพ้นั่นเองเออเขาพูดได้ดีนะแง่สิชนะขนาดนี้มึงโดนปลดก็บ้ารีเป๊ปเอาไปดูกันที่ฐานอากาศคารักอย่างเชลซีกันบ้างหลังเพิ่งแต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามารักษาการกุนซือจนจบฤดูกาลนี้แล้วกระบวนการค้นหาผู้จัดการทีมถาวรในซีซั่นหน้าก็อยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะเรลิโวนะสื่อจากสเปนเนี่ยเขารายงานเลยบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเตรียมจะจีบอดีต The Special One ที่คุมเชลซีมาแล้วสองรอบกลับมาคุมรอบที่สามนั่นคือโชเซ่มูรินโญ่นั่นเองจ้าข่าวนี้ฟังหูไว้ห้าหูก็แล้วกันนะโดยเรเลโวเนี่ยนะเขาไปทำข่าวแล้วเขาได้กลิ่นมาว่าเชลซีตอนนี้ตั้งพี่แหลมขึ้นมาเพื่อขัดตาทัพเฉยช่วงสามเดือนตรงนี้แล้วเดี๋ยวจบฤดูกาลนี้จะเจรจาแต่งตั้งโชเซ่มูรินโญ่เข้ามารับงานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นรอบที่สามเนี่ยซึ่งมูรินโญ่เองช่วงหลังก็มีปัญหากับบอร์ดบริหารโรม่าแล้วก็แฟนฟุตบอลของตัวเองด้วยและรวมไปถึงนักเตะของโรม่าเองด้วยทำให้อาจจะอยากกลับมาคุมทีมในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งและเป็นเชลซีซึ่งเขาเองเนี่ยก็มีปัญหากับโรมันอับราโมวิชถูกไหมตอนนี้ทีมเป็นของท็อดด์โบลี่แล้วอาจจะตัดสินใจกลับมารับงานที่ทูปเตมีบริดจ์สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ได้นะจ๊ะเอาแฟนเชลซีว่าไงมูรินโญ่รอบสามโอเคเปล่าเอาไปต่อกันที่อูไนเอเมรี่กุนซือคนเก่งของแอสตันวิลล่ากันบ้างแล้วกันโอ้โหเข้ามาคุมวิลล่าตอนนี้โอกาสดีมากนะที่จะพาทีมไปเเล่นฟุตบอลยุโรปเพราะตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดของตารางแล้วแต่ก็ยังเชื่อว่าทั้งลิเวอร์พูลเอยเชลซีเอยก็มีโอกาสที่จะแซงเขาขึ้นมาเช่นเดียวกันวิลล่าต้อง top form ยิงถึงจะได้มีโอกาสไปเล่นฟุตบอลยุโรปซีซั่นหน้านะดูนายเอเมรี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยนะเราก็ต้องทำความคงเส้นคงวาให้ได้ก่อนนะต้องอยู่ในสิบอันดับแรกหรือ top สิบให้ได้ก่อนตอนนี้เราก็ทำได้ดีแล้วแนวคิดของอูเนี่ยนะก็ดีอยู่แล้วแคนดิเดตการเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยบอร์ดบริหารก็ต้องการนักเตะก็ต้องการแฟนฟุตบอลก็ต้องการอูก็ทำเต็มที่แล้วเพราะเราเล่นได้ดีมากแล้วตอนนี้แล้วเชลซีลิเวอร์พูลเองก็เช่นกันนะพวกเขาเป็นทีมใหญ่เขาก็อยากเล่นบอลยุโรปใช่ไหมล่ะอูก็อยากเล่นทีเนี้ยเราก็ต้องตอบสนองก็ต้องสู้กันต่อไปอ่ะเราทะเยอทะยานได้แต่ว่าเราต้องพยายามทำทุกนัดให้เหมือนนัดชิงชนะเลิศให้ได้เพื่อไปเล่นบอลยุโรปอ่านั่นคืออูไนเอเมรี่กับวิลล่าฟอร์มดีจริงๆเอาไปดูกันที่ท่านประธานกันบ้างคลียันเอ็มบัปเป้ยั่วขาดเลยทีมงานการตลาดของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยนะปล่อยคลิปวิดีโอโปรโมทเชื้อชวนทำการตลาดเพื่อดึงแฟนฟุตบอลไปซื้อตั๋วปีฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ของปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยที่ไม่บอกเขาด้วยซ้ำว่าสัมภาษณ์เรื่องอะไรแล้วเอาคลิปวิดีโอเนี่ยไปทำการตลาดเพื่อกระตุ้นให้คนมาซื้อตั๋วปีของเปเชในซีซั่นหน้านั่นเองนะประธานเป้ยั่วมากเขาบอกแบบนี้เลยว่าเป้เองเนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญการขายตั๋วปีฤดูกาลหน้า เป็นไปได้ยังไงเมื่อตัวเองในกระจกแล้วเมื่อไหร่เป้ไม่เคยโอเคเลยเรื่องนี้เคยไม่เคยบอกเราเลยว่าจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรแล้วอยู่ดีไปโผล่แบบนี้ได้ไงเป้ก็นึกว่าสัมภาษณ์ทั่วไปของสโมสรเป้ไม่เห็นด้วยกับวิดีโอนี้แบบนี้ไงเป้ถึงต่อสู้กับลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์มาโดยตลอดเปเชเป็นทีมที่ดีเป็นครอบครัวที่น่ารักแต่นี่คือปารีสแซงต์แชร์กแมงมันไม่ใช่คลียันแซงต์แชร์กแมงโอ้โหยั่วขาดประธานเป้นะรอดูว่าเรื่องนี้จะจบยังไงซึ่งจะดำมองว่าประธานเป้เนี่ยเขาต่อสู้เรื่องลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์มาตั้งแต่กับทีมชาติฝรั่งเศสแล้วและนี่มาเจอกับเปเชอีกนะแววมาว่านัสเซอร์อัลเคไลฟีประธานสโมสรเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ที่ทีมการตลาดแอบเอาคลิปวิดีโอของประธานเป้มาประกอบการขายตั๋วปีในฤดูกาลหน้าเอาละบอกสั้นๆเป็นภาษาจีนแห่งเซี่ยงไฮ้เลยว่าชิคหายแน่สำหรับเปเชนะเอายังอยู่กันที่บาร์เซโลนาอีกหนึ่งข่าวก็แล้วกันนะจ๊ะทีมไร้ปัญหาการเงินนะล่าสุดเตรียมจะดึงเลโอเนลเมสซี่กลับมาเล่นในคัมป์นูซีซั่นหน้าอย่างเป็นทางการแล้วนะโดยบอกปัดทุกเป้าหมายที่เคยเล็งไว้ก่อนหน้านี้อย่างฮวนฟอยแบ็คขวาทีมชาติอาร์เจนตินาที่เล่นให้กับบียาร์เรอัลอยู่ตอนนี้เป็นเป้าหมายของบาร์ซ่าก่อนหน้านี้แต่โจลาบอต้าบอกตัดทุกคนตัดทุกอย่างที่เป็นดีลก่อนหน้านี้จะดึงเมสซี่กลับมาเล่นที่คัมป์นูให้ได้นั่นเองนะโดยเวโรนิก้าบรูนาติเนี่ยนะผู้สื่อข่าว Fox Sports จากอาร์เจนตินาบอกว่าเป้าหมายการเสริมทัพอันดับแรกของบาร์ซ่าคือเลโอเนลเมสซี่ผู้เดียวเลยถ้าได้เมสซี่มาที่เหลือค่อยว่ากันนะตอนนี้ตัดทิ้งหมดเลยฮวนฟอยเอ้ยตำแหน่งแบ็คขวานะหรือว่าหลายต่อหลายคนที่มีชื่อกับบาร์ซ่าเนี่ยเขาตัดทิ้งหมดเลยนั่นเองนะโดยตอนนี้เมสซี่เองก็ยังไม่ต่อสัญญากับเปเชนะเพราะจะหมดในช่วงจบฤดูกาลนี้และมีข่าวว่าอัลฮิลาลจะยื่นสัญญาให้ปีละสี่ร้อยล้านยูโรแต่จะนำมาว่าเมสซี่อยากกลับบาร์ซ่าใจจะขาดขอให้บาร์ซ่าเคลียร์เรื่องเพดานเงินเดือนให้ได้ก็คงไม่มีปัญหากับการเซ็นสัญญาสองปีกับบาร์เซโลนาอีกรอบหนึ่งสำหรับเมสซี่นะและนี่ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ from Shanghai หรือว่าเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนั่นเองนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยก็แล้วกันดีหอยหลอดแล้วก็ add ไลน์มาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะเอาเหมือนเดิมเจอหน้าแบบนี้กันทุกวันทุกคอนเทนต์ก็อวยพรให้แกมีความสุขมากๆในสุดสัปดาห์แบบนี้นะดูฟุตบอลให้มีความสุขพักผ่อนให้เต็มที่เตรียมไปลุยกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเจอเรื่องอะไรยากเสาร์อาทิตย์พักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนยิ้มให้คนที่แกรักเยอะๆก็แล้วกันขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ครั้งต่อไปน่าจะเป็นวันจันทร์หรือไม่ก็วันอังคารเลยเพราะว่าเจ๊จะกลับจากจีนเนี่ยเย็นวันจันทร์นั่นเองจ๊ะก็พยายามจะอัดคลิปแต่ว่าที่บางทีไม่ได้ลงคลิปตอนเช้าหรืออะไรเนี่ยนะเน็ตมันช้ามากเลยแล้วกว่าจะอัพโหลดกว่าจะอะไรได้โอ้ยรอนานเนิ่นเหลือเกินก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยก็จะจัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียวส่วนวันนี้ ไปเว้ย